นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ไปราชัน เอเย่นปริปากในอนาคตเออร์ลิงฮาแลนด์อาจจะย้ายซบเรอัลมาดริด ราฟาเอล พิเมนตา นายหน้าสาวของเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยว่านักเตะในความดูแลของตนรายนี้อาจจะย้ายออกจากเรือใบสีฟ้าไปอยู่กับเรอัลมาดริด เออร์ลิงฮาแลนด์ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาอยู่กับทีม เมื่อกวาดแชมป์3รายการใหญ่ยิ่งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ FA คัพและในปีนี้ก็ยังสานต่อความร้อนแรงด้วยการกระหน่ำไปแล้ว 17 ประตู แม้ว่าเจ้าตัวยังดื่มด่ำมีความสุขกับชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์ทว่าทางราฟาเอล พิเมนตาได้แง้มหน้าต่างการย้ายออกจากซิตี้ในอนาคต เมื่อเธอตอบคำถามเรื่องข่าวการเชื่อมโยงกับสโมสรอื่นๆ อย่างเรอัลมาดริด เออร์ลิงเป็นเจ้าของโชคชะตาตัวเองเสมอ เขาจะทำสิ่งที่ดีที่สุดต่อตัวเองและแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เสมอ เมื่อพวกเขาต่างเปิดโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง มันก็จะเกิดขึ้น เออร์ลิงจะให้ความเคารพเสมอ แน่นอนว่าความเคารพนั้นต้องมาจากทั้งฝั่งสโมสรและฝั่งตัวนักเตะ ฉันไม่สงสัยเลยว่าแมนซิตี้จะให้ความเคารพเขาเช่นกัน หากสักวันหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้น เราจะตกลงทุกขั้นตอนด้วยกันกับสโมสร งานนี้พิเมนตาก็แง้มให้เราได้รู้ว่าหากฮาแลนด์จะย้ายทีมออกจากเรือใบสีฟ้า เป้าหมายต่อไปก็คือ ราชันชุดขาวนั่นเอง รู้หรือไม่ ใครฟาวล์มากสุด แข่งลิเวอร์พูลติดโผ เผยอันดับนักเตะทำฟาวล์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก เดอะซันสื่อเมืองผู้ดี เผยสถิตินักเตะในพรีเมียร์ลีกที่ทำฟาวล์มากที่สุดในซีซั่นนี้ก่อนเข้าสู่ช่วงเบรกเกมทีมชาติ โดยมีสตาร์ทีมลิเวอร์พูลติดโผด้วย เดอะซันตีแผ่ข้อมูลดังกล่าวออกมาเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน ซึ่งชี้ให้เห็นว่านักเตะในพรีเมียร์ลีกที่ทำทีมเสียลูกฟรีคิกมากที่สุดณถึงขณะนี้ได้แก่คอนเนอร์ กาลาเกอร์กองกลางทีมเชลซี ซึ่งทำฟาวล์มากถึง 26 ครั้ง จากการลงสนามในเกมลีก 12 นัด จากตัวเลขดังกล่าว เท่ากับว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย 23 ปีทำฟาวล์เฉลี่ยนัดละ 2.1 ครั้ง แต่ที่เหลือเชื่อก็คือเขาได้ใบเหลืองแค่ใบเดียวเท่านั้น สำหรับอันดับถัดมามี 3 รายที่ทำฟาวล์ 22 ครั้งเท่ากัน ได้แก่ อับดูลาย ดูกูเร่ ขุนพลเอเวอร์ตัน เดซินี อูโดกีกองหลังสเปอร์ และชูอัลโกเมส สมาชิกทีมวูฟ อย่างไรก็ดี ดูกูเล่ได้ 3 ใบเหลือง ขณะที่โกเมสได้ 4 ใบเหลือง ส่วนอูโดกี้ได้ 4 ใบเหลืองกับ 1 ใบแดง จากเกมแพ้เชลซี 4-1 เมื่อช่วงต้นเดือน สำหรับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ดาวเตะทีมลิเวอร์พูลที่ย้ายมาจากไบรตันด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์หรือราว 1,575 ล้านบาททำฟาวล์ไปแล้ว 21 ครั้ง โดยกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาได้ 5 ใบเหลืองและ 1 ใบแดงจากการลงสนาม 11 นัด ส่วนอีก 4 รายที่ทำฟาวล์ 21 ครั้งเท่ากัน ได้แก่ มาเวลัส นาคัมบา จากลูตัน บูบากากามาลา แอสตันวิลล่า ลูคัส ปาเกตา จากเวสต์แฮม และจอร์แดน อายิว จากคริสตัลพาเลซ อย่างไรก็ดี นักเตะที่ได้ใบเหลืองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกถึงขณะนี้ได้แก่ นิโคลัส แจ็กสันกองหน้าเชลซี ซึ่งไม่ติดโผทำฟาวล์แต่รับไปแล้ว 7 ใบเหลืองจาก 11 นัดมากกว่าจำนวนประตูที่เขายิงได้ 1 ประตู อันดับถัดมาได้แก่แอนโทนี กอร์ดอนของทีมนิวคาสเซิลและเอเมอร์สันของทีมเวสต์แฮมซึ่งรับไปแล้ว 6 ใบเหลืองเท่ากัน และนี่ก็เป็นสถิติของผู้เล่นที่ทำฟาวล์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกจนถึงขณะนี้ กุนโดกัน รับชาบี้คือเหตุผลมาบาร์เซโลนา อิลคาย กุนโดกันกองกลางบาร์เซโลนาเปิดเผยว่าชาบี้ เอร์นันเดสกุนซือคือคนสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจย้ายร่วมทีม มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีตัดสินใจอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาพร้อมย้ายมาค้าแข่งในลาลิกาสเปนเป็นหนแรกในชีวิต กุนโดกันกล่าวว่าบาร์เซโลนาคือความใฝ่ฝันของผม ผมอยากเล่นให้สโมสรแห่งนี้วันใดวันหนึ่งเสมอมา และซัมเมอร์นี้คือโอกาสของผม ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาบี้ ผมย้ายมาบาร์เซโลนาก็เพราะเขา เราเข้ากันได้ดีมาก กวาร์ดิโอลามีประสบการณ์มากมายหลายปีขณะที่ชาบี้นี่คือปีที่ 5 ของเขาในการเป็นโค้ชและปีที่ 3 ในยุโรปแต่วิสัยทัศน์ด้านฟุตบอลของพวกเขาคล้ายคลึงกันมาก และนี่ก็เป็นคำกล่าวของกุนโดที่บอกว่าการมาบาร์เซโลนาครั้งนี้ชาบี้คือเหตุผล แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน